คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้องก็สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเหมือนเดิม อันนี้ก็มาถึงคลิปของดับบนหลักหน่วยตลอดชีวิต สูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรที่1ก็เหมือนเดิมนะพี่น้องนะ ผมก็จะมาคำนวณให้ดู สูตรนี้ก็สูตรง่ายๆเองนะครับ เป็นเอารางวัลที่1มา เอาเลขหลักร้อยกับหลัก10แล้วก็มาบวกค่าคงที่2ได้เลขตัวไหนตัวนั้นเป็นเลขดับนะพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะมาคำนวณให้ดูของวันที่1กันยา ก็เอารางวัลที่1มาเอาหลักร้อยเลข7บวกหลัก10เลข5แล้วก็มาบวกค่าคงที่2 7บวก5ได้12 12บวก2ได้14นะพี่น้องเห็นไหมเลขดับเลข4นะครับหลักหน่วยเข้ามาเลข5อันนี้ถูกนะครับ แล้วก็วันที่16กันยา ก็เอาหลักร้อยกับหลัก10มาบวกค่าคงที่2เหมือนเดิมก็เอา4บวก7ก็ได้11แล้วมาบวก2ก็ได้13ก็นำเลข3มานะพี่น้องนะก็เป็นเลขดับเห็นไหมครับเลข3อ่ะเขามาหลัก10นะครับไม่ได้มาหลักหน่วยหลักหน่วยมาเลข5นะครับถือว่าถูกนะครับแล้วก็ของวันที่1ตุลาคมก็เหมือนเดิมพี่น้องก็เอาร้อยบวกหน่วยร้อยบวก10แล้วก็มาบวกค่าคงที่ต้องขออภัยพี่น้อง9บวก3ก็เป็น12 12บวก2ก็เป็น14นะครับเลขหลักได้เลข4นะครับหลักหน่วยเข้ามาเลข1เห็นไหมครับอย่างนี้ถือว่าดับนะครับแล้วก็วันที่16ตุลาก็นำหลักร้อยมาบวกหลัก10เหมือนเดิมก็เอา1บวก7แล้วก็มาบวกค่าคงที่2เหมือนเดิมพี่น้อง7บวก1ก็ได้8นะครับ8บวก2ก็ได้10ก็เอาแต่เลข0นะครับหลักหน่วยมาเห็นไหมเลขหลักหน่วยเข้ามาเลข2อันนี้ก็ถือว่าดับ 100% แล้วก็มาถึงคลิปของวันที่1พฤศจิกาก็เอา100บวก10บวกค่าคงที่3บวก7ได้10 10บวก2ได้12เขาดับเลข2หลักหน่วยหลักหน่วยมาเลข7นะครับเนี่ยดับ 100% แล้วก็วันที่16พฤศจิกาที่ผ่านมาเห็นไหมก็เอา0 หลักร้อยมาบวกเลข 3 หลัก 10 แล้วก็มาบวกค่าคงที่ 0 บวก 3 ก็ได้ 3 3 บวก 2 ได้ 5 ก็ดับเลข 5 หลักหน่วยเห็นไหม เลขหลักหน่วยเข้ามาเลข 1 นะพี่น้อง อันนี้ถือว่าถูกนะครับ แล้วเราก็มาชมของวันที่ 1 ธันวาที่จะถึงนี้ ก็ง่ายๆ พี่น้องก็เอา 100 บวก 10 แล้วก็มาบวกค่าคงที่ 2 7 บวก 6 ได้ 13 นะครับ 13 บวก 2 ก็ได้ 15 15 นะครับพี่น้อง ก็เลข 5 เหมือนเดิมเลยนะพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ได้เลข 5 เหมือนเดิม เราก็มารอดูกันของวันที่ 1 ธันวาที่จะถึงนี้ ก็ขอให้เขาดับจริงๆ นะพี่น้องนะ อันนี้ก็ย้ำ FC ใหม่ FC เก่าด้วยนะครับว่าเลขดับอ่ะ ผมไม่ให้ดับ 100% ผมก็ให้เผื่อเผื่อเอาไว้นะพี่น้องนะ ก็เอาไว้ลดเลขเพื่ออันนี้นะครับ เพื่อลดต้นทุนเนาะ เลขดับเนี่ยเอาไว้ลดต้นทุน ผมก็ย้ำเสมอนะพี่น้องเนาะ ไม่ให้ตัดทิ้ง ก็ซื้อให้น้อยๆ ลง อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองใช้นะครับ ก็สวัสดีครับ